สวัสดีครับผม Chet Channel นะครับ เรามาต่อคลิปต่อไปนะครับ เป็นคลิปในการทำตารางโหลด หรือเขาเรียกว่า load schedule นะครับ เมื่อเราออกแบบ พวกระบบแสงสว่างและระบบพวกภาค ภาค power เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาลงในตารางโหลดนะครับ ทีนี้เรามาดูแต่ละหัวข้อนะครับว่า ตารางโหลดมีบอกอะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้เป็นโปรเจกต์หมายถึงว่าบอกชื่อว่าโปรเจกต์ที่เราทำเป็นชื่ออะไร สมมติว่าเราทำเป็นทาวน์สองชั้น เราก็เขียนว่าทาวน์สองชั้นนะครับ ต่อไปเป็น panel number number นี่ก็คือหมายถึงว่า ซี ยู หรือบางที่เขาใช้เป็น load center เขาก็จะเขียนว่า แอล พี ถ้ามีหลายตัว แอล พี หนึ่ง แอล พี สอง แอล พี สาม ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปคือ main main ซี บี ของ load center ของแผงที่จะติดตั้งนะครับ ก็มี สอง pole หนึ่งร้อย แอมป์แอมป์ทิปนะครับ ทับ หนึ่งร้อย แอมป์แอมป์เฟรมนะครับ สิบ เค เอ นะครับ ต่อมาฝั่ง ด้านขวามือนะครับ เป็น capacity อันนี้คือหมายถึงว่า ความจุของโหลดนะครับว่าว่ามันมีทั้งหมดกี่ circuit จำนวนพูดง่ายๆคือจำนวนของ ลูกเบเกอร์ย่อยว่ามีทั้งหมดกี่ตัวที่เราจะใช้ อันนี้เราใช้ สิบแปด circuit นะครับ ต่อไปเป็น location นะครับ location หมายถึงว่าสถานที่ที่เราติดตั้งนะครับ ชั้นล่างชั้นไหนก็ได้ที่เราติดตั้งนะครับ หรือชั้นล่างใต้บันไดอะไรก็เขียนไปนะครับ mounting ตัวนี้คือการติดตั้งนะครับ ติดตั้งลักษณะแบบไหนพื้นที่เรียบพื้นที่แบบไหนอะไรเงี้ยเราก็บอกไปนะครับ ต่อไปนะครับเป็นรายละเอียดนะครับ อันนี้คือเป็น number ของ circuit หมายถึงว่า number ของช่องของ load center ของ consumer unit นะครับ มันจะเป็นเป็นช่องอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็น breaker main ที่เข้า มันเป็นสอง pole ที่เขาเขียนว่าสอง pole เนี่ยครับ มันจะมี main มาจากการไฟฟ้าเข้า จากมิเตอร์นะครับ ต่อไปก็เป็นลูกย่อยนะครับ เป็นถึง เท่าไหร่ตรงนี้สิบแปด ตัวที่สิบแปดนะครับ เป็นประมาณนี้ อันนี้คือรายละเอียด อันนี้คือ circuit circuit ที่หนึ่ง circuit ที่สอง เหมือนที่เราออกแบบไว้นะครับ จะเขียนว่า C ซี ยู นะครับ ซี ยู ที่หนึ่ง ซี ยู ที่สอง อันนี้นะครับ ตัวนี้ ซี ยู ซี ยู ที่หนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ซี ยู ที่สองก็คือตัวที่สอง ซี ยู ที่หนึ่งคือแสงสว่างห้องรับแขกก็ area นี้นะครับ เป็นห้องห้องรับแขก รวมทั้งไฟข้างนอกด้วยนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปมันจะมี ช่องต่อไปเป็น Circuit breaker ข้างกี่ pole หนึ่ง pole ขนาดเท่าไหร่ สิบหก แอมป์นะครับส่วนตัวนี้จะบอกขนาดของสายนะครับว่าใช้สายขนาดเท่าไหร่นะครับและนี้คือชนิดของสายที่เราใช้ ไอ อี ซี ศูนย์หนึ่ง ก็ ที ดับเบิลยู เก่านะครับไซส์ของท่อท่อนี่ขนาดสี่หุนท่อ อี เอ็ม ที นะครับถ้าเราสังเกตดูนะครับถ้าเราที่เราออกแบบไว้ Lighting เนี่ยเขาจะเขียนว่า ซี ยู แต่เขาไม่ได้บอกรายละเอียดว่าใช้สายอะไรเท่าไหร่เพราะนั้นรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกยกมามาใส่ใน load schedule ตัวนี้ load schedule ตัวนี้นี่จะบอกรายละเอียดทั้งหมดนะครับว่า แต่ละ circuit ใช้สายขนาดเท่าไหร่ใช้กี่แอมป์นะครับนั้นเราก็จะมาดูตรงนี้นะครับส่วนช่องสุดท้ายตัวนี้เป็นช่องรวมของจำนวนจำนวนวัตต์หรือเป็นโวลต์แอมป์โวลต์แอมป์กับโวลต์แอมป์ก็เท่ากับวัตต์ตัวเดียวกันนะครับ ก็ว่าแต่ละ circuit เนี่ยมันจำนวนมันเท่าไหร่แล้วก็มารวมทั้งหมดนะครับ มารวมทั้งหมดแล้วหารด้วย สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ นี้ก็คือเป็น single phase ก็คือไฟที่ใช้ในบ้านเราใช้สองร้อยยี่สิบนะครับส่วนไอ้ตัวนี้เดี๋ยวมาว่ากันทีหลังของ three phase เราใช้ single phase ไปก่อนนะครับทีนี้ เรามาดูก่อนที่จะ ก่อนที่จะเข้า ของ โวลต์แอมป์ว่าเราหาสูตรสูตรพวกนี้มันก็จะมีสูตรที่ในการคำนวณว่าจะทำยังไงให้เป็นเมื่อเรารู้วัตต์เมื่อรู้เรารู้แรงเคลื่อนก็คือสองร้อยยี่สิบแล้วเราอยากรู้แอมป์มันจะเอาตัวไหนไปคูณตัวไหนไปหารนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างก่อนนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะรู้นะครับเป็น ที่เคย เรียนเรียนมาหรืออาจจะศึกษามาบ้างอะไรประมาณนี้น่าจะจำกันได้นะครับ P นะครับ ส่วน E นะครับ นะครับส่วน I แต่ก่อนก็อาจจะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ P นี้คือ อันนี้เป็นเป็นสูตร การหาค่า กำลังไฟฟ้านะครับสูตรการหาค่ากำลังไฟฟ้าอันนี้ P หมายถึง กำลังไฟฟ้า มี หน่วย เป็นวัตต์นะครับก็คือ W อันนี้เราใส่เป็น W ก็ได้นะครับส่วน I นี้คือ กระแส ไฟฟ้า ที่มีหน่วย <coughs> เป็นแอมแปร์นะครับ หรือ A นะครับ ส่วน E ตัวนี้นะครับ แรงดันไฟฟ้า มีหน่วย เป็น โวลต์หรือ V นะครับ ทีนี้พอรู้รู้สูตรเสร็จแล้ว เราจะ <coughs> เอาตัวทำให้เป็น วี เอ ทำยังไงนะครับ ก็ง่ายๆ สมมุติว่าเรารู้ว่า เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องทำน้ำอุ่น ตอนนี้เครื่องทำน้ำอุ่นก็คือ สามพัน สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ทีนี้เราอยากรู้ว่า สามพันห้าร้อย วัตต์ตัวนี้ ใช้กระแสเท่าไหร่ ก็คือกระแสก็คือแอมป์เท่าไหร่ นั้นเราก็ใช้สูตรก็คือเราอยากเราอยากรู้ I อยากรู้กระแสก็คือ A ก็คือแอมป์นะครับ เราก็ปิด ปิด ปิดตัว I ไว้ มันก็จะเหลือตัว P กับตัว E P ก็คือเราก็ยกสูตร P หารด้วย E P เราก็แทนสูตรค่าก็คือกำลังวัตต์นะครับ P ก็คือกำลังวัตต์กำลัง มีหน่วยเป็นวัตต์กำลังไฟฟ้ามีหน่วยเป็นวัตต์ก็คือ สามพันห้าร้อย หารด้วยแรงเคลื่อน ไฟฟ้าก็มีหน่วยเป็นโวลต์ก็คือสองร้อยยี่สิบโวลต์เรามาหารกันนะครับ สามร้อย สามพันห้าร้อย หารสองสองศูนย์นะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณ สิบห้าจุดเก้าศูนย์ แอมป์นะครับนั้นเราก็จะรู้แล้วว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยมัน สิบห้าจุดเก้าศูนย์ แอมป์ ทีนี้สมมุติว่าเรารู้แต่แอมป์นะครับ เรารู้แอมป์เรารู้กับโวลต์เรายังไม่รู้วัตต์ทีนี้ เราจะทำให้เป็นโวลต์แอมป์โวลต์แอมป์ก็คือ E คูณด้วย I นะครับ E ก็คือ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์คูณด้วย I ก็เมื่อกี้ก็คือ สิบห้าจุดเก้าศูนย์ ก็จะได้ สองสองศูนย์ คูณ สิบห้าจุด เก้าศูนย์ ก็จะได้ประมาณ สามสิบสี่ เก้าแปด ก็คือก็คือ สามพันห้าร้อย วัตต์ ก็คือตัวเดียวกันนะครับโวลต์แอมป์กับวัตต์ก็คือ เอ่อ วี เอ ก็เท่ากับวัตต์ ก็คือโวลต์แอมป์ก็เท่ากับวัตต์เพราะนั้นถ้าเรารู้วัตต์แล้วเราก็ไม่ต้องไปทำเป็น โวลต์แอมป์เราก็ยกมาใส่เลยนะครับ มันก็เป็นประมาณนี้นะครับ วิธีทำให้เป็นโวลต์แอมป์หรือเราอยากรู้รู้แต่วัตต์แต่เราอยากรู้แอมป์ก็ใช้สูตรตัวนี้มาคำนวณนะครับอยากรู้ตัวไหนก็ปิดตัวตัวนั้นอยากรู้กำลังวัตต์ก็เอา I เอา E ไป คูณกับ I ก็จะได้รู้กำลังวัตต์นะครับอยากรู้ วี เอ เราก็ปิด วี เอ ก็มีค่าเท่ากับ P ก็คือวัตต์ก็เอาวัตต์ไปใส่เลยก็ค่าเท่ากับ วี เอ นะครับง่ายๆแค่นี้นะครับ ต่อไปผมยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับเพราะว่ามันเยอะ ผมเอาตัวอย่างของตัวนี้ก่อนนะครับว่ามันมายังไง สองร้อยหกสิบห้า วี เอ มาจากตัวไหนก็ circuit ตัวนี้นะครับ เอามาจากตัวไหนนะครับเอามาจากตัวนี้ จำนวนของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็แต่ละประเภทนะครับ ดาวไลท์แต่ละประเภท อ่ามันมีกำลังกำลังวัตต์ไม่เหมือนกัน ก็สม ปรับมุมได้นะครับ ปรับมุมได้ ดี หนึ่ง เท่ากับห้านะครับ ต่อไป ดี สอง ดี สอง ก็คือดาวไลท์ fix ก็มีตัวเดียวก็คือตัวนี้นะครับหนึ่งโคมนะครับ ต่อไป chandelier นะครับ chandelier chandelier นะครับเท่ากับหนึ่งแต่ว่ามันมีทั้งหมดห้าดวง ดวงละยี่สิบห้าวัตต์ก็ห้าคูณยี่สิบห้านะครับ เท่ากับ ต่อไปเป็นฟลูออเรสเซนต์นะครับ ฟลูออเรสเซนต์ เท่ากับหนึ่งไฟหัวเสานะครับ ไฟหัวเสาเท่ากับ หกนะครับ ตอนนี้เราก็จะรู้แล้วว่ากำลังวัตต์ของ แต่ละ เพราะเราเคยทำแต่ละโคม เหมือน ดี หนึ่ง ปรับมุมได้เนี่ยเก้าวัตต์นะครับห้าคูณเก้า เท่ากับสี่สิบห้าใช่ไหมครับ ต่อไป ดี สอง ดี สอง นี่ สิบเจ็ดวัตต์อันนี้ก็สิบเจ็ดคูณหนึ่งก็เท่ากับสิบเจ็ดวัตต์นะครับ ต่อไปไฟ chandelier อ่านี้เท่ากับห้าคูณยี่สิบห้าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวัตต์นะครับ ส่วนฟลูออเรสเซนต์นี้เท่ากับสิบแปดวัตต์นะครับ ไฟหัวเสามันสิบวัตต์ คูณสิบก็เท่ากับหกสิบวัตต์เราก็เอาจำนวนพวกนี้ครับมารวม แล้วก็จะได้เท่ากับ ตัวนี้ นั่นคือกำลังวัตต์ทั้งหมดของของวงจร ซี ยู ที่หนึ่งนะครับก็ง่ายๆต่อไป วงจรที่สองก็เหมือนกันก็หามาบวกเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นปลั๊กปลั๊กก็ยิ่งง่ายใหญ่นะครับถ้าเป็นปลั๊กนะครับผมยกตัวอย่างปลั๊กนะครับ ซี ยู ที่ห้านะครับปลั๊กเนี่ยที่ผมทำไว้แล้วมีทั้งหมดเจ็ดตัวก็เจ็ด ก็เจ็ดคูณสอง สองร้อย วี เอ ก็คือก็บอกปลั๊กหนึ่งจุดเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย วี เอ เพราะนั้นผมเอาสูงสุดเหลือสองร้อย สองร้อย วี เอ สองร้อย วี เอ ก็เรามาคูณเจ็ดก็เท่ากับ อ่า พันสี่ ก็เหมือนเดิมครับ พันสี่ ซึ่งเราก็จะรู้ทันทีเลยนะครับว่า วี เอ มันเท่าไหร่ก็ทุก ทุกๆ circuit เราก็จะหาค่าอย่างนี้หมดส่วนในตัวอื่นที่มันเป็นเช่นเครื่องทำน้ำอุ่นแยกอยู่แล้วมันบอกอยู่แล้วว่า สามพันห้าร้อย เราก็ใส่ไปเลยนะครับปั๊มถ้าเรารู้เราก็ใส่ไปเลยก็คือสามร้อย สามร้อยวัตต์เราก็เราก็จะใส่ไปจนครบของจำนวนที่เราออกแบบนะครับพอเราครบเสร็จแล้วนะครับ ครบเสร็จแล้วเราก็ทำไงเราก็มารวมทั้งหมดก็คือรวมกำลัง วี เอ ทั้งหมดก็คือรวมวัตต์ทั้งหมดนะครับแล้วก็หารด้วยสองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบนะครับซึ่งสองร้อยยี่สิบก็ สมมุติว่าหนึ่ง แปด เก้า สาม สามหารด้วยสองสองศูนย์ ก็จะได้อยู่ประมาณ แปดสิบหกจุดศูนย์ห้า แอมป์นั่นคือ เบรกเกอร์ต้องใช้ประมาณนี้แต่เราไปเทียบแล้วเบรกเกอร์เนี่ยมันไม่มีแปดสิบหกอ่ะมันจะไปร้อยเลยนั้นเราก็ก็ใช้ร้อยอ่ะร้อยแอมป์ ร้อยแอมป์ทิปทับหนึ่งร้อยแอมป์เฟรมนะครับ สายหนึ่งร้อยมันก็มีตารางนะครับสายพวกนี้มันก็จะมีตารางว่าเรา ใช้สายแอมป์ขนาดเท่านี้สายขนาดเท่านี้ ต้องใช้ตารางเท่าไหร่ สมมุตินะครับอันนี้เอาเอามิดเอาเอาตัวนี้ก่อนนะครับ เอามิเตอร์ก่อนนะครับที่จะจะใช้ข้างข้างข้างนอกกิโลวัตต์ฮาวก็มันจะมีบอกนะครับ อันนี้ห้าทับสิบห้าใช้ได้สิบหกแอมป์นะครับสิบห้าทับสี่สิบห้าใช้ได้ห้าสิบแต่ของเรานี่คือต้องสาม พอหนึ่งร้อยแอมป์ก็คือสามสิบทับหนึ่งร้อยแอมป์นะครับ ตามมาตรฐานของไฟฟ้านะครับที่เขามีตารางที่จริงพวกนี้มันจะมีตารางให้หมดเลยว่า แอมป์เท่าไหร่ใช้เท่าไหร่แต่จริงๆแล้วตัวนี้เราเวลาเราหาคือเราหา full load นะครับนะครับ full load ในที่หมายถึงว่าเปิดใช้ทุก เบเกอร์ทุกอย่างที่เรามี ก็แอมป์มันจะได้เท่านี้แต่ความเป็นจริงเนี่ยเวลาเราใช้จริงๆเราไม่ได้ใช้เยอะถึงขนาดนั้นเครื่องทำน้ำน้ำอุ่นบางทีเราไม่ได้ใช้เลยแอร์บางทีอาจจะมีตัวเดียวและเวลาเราเปิดใช้ดวงไฟดวงไฟเราไม่ได้เปิดทั้งหมดนะครับหม้อหุงข้าวก็ใช้แค่ตัวเดียวเครื่องซักผ้าตู้เย็นพวกนี้มันกินไม่ได้เท่าไหร่หรอกไม่ถึง เอาสูงสุดผมให้ยี่สิบแอมป์นะครับยี่สิบแอมป์ตามปกติ บ้านที่เขาใช้กันก็คือสิบห้าทับ สี่สิบห้าก็คือใช้ห้าสิบแอมป์หรือหกสิบสามแอมป์ที่เขาใช้กันอยู่ประมาณนี้ครับ แต่นี้ผมออกแบบในตามที่เราออกแบบมาว่าเครื่องใช้ทั้งหมดที่เราใช้ที่ผมใส่ใส่ใส่ไปเนี่ยกำลังโหลดมันเท่าไหร่ ผมก็เอาตามความเป็นจริงไปใส่แล้วก็ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ทีนี้ตารางนะครับ เรามาดูตารางนะครับว่าการที่เราบอกว่าสี่หุนสี่หุนนี้มันได้มาจากไหนนะครับ ง่ายๆนะครับ ดูจากตารางตัวนี้เลยนะครับ นะครับ สาย สองจุดห้า นะครับเห็นไหมสาย สองจุดห้า นะครับ ตรงนี้โทษทีนะครับ ตัวนี้นะครับ สาย สองจุดห้า นะครับ ใช้ท่อสี่หุนนะครับ ได้สามเส้นเห็นไหมฮะเห็นไหมจำนวนสายนะครับสามเส้นเห็นไหมท่อสี่หุนเราใช้สามเส้น สองจุดห้า สองเส้นสายกาว สองจุดห้า หนึ่งเส้นรวมเป็นสามเส้นก็ใช้ท่อสี่หุน นะครับก็คือท่อตัวนี้นะครับถ้าจะเป็นสายสี่สายสี่ก็ใช้สี่หุ่นเหมือนกันเห็นไหมฮะสองคูณสี่และคูณ สองจุดห้า ผมก็ใช้สี่หุ่นซึ่งมันมีตารางบอกอยู่แล้วว่าท่อขนาดไหนใช้สายขนาดไหนที่เราใช้ดึงท่อเดินท่อนะครับมันจะมีสเปคบอกหมดเลยเราก็เอาตารางตรงนี้มาอ้างอิงนะครับเอามาใช้ว่าแต่ละแต่ละวงจรเราใช้สายจำนวนกี่เส้นนะครับและจำนวนกี่เส้นนี้คือใช้ท่อขนาดเท่าไหร่นะครับถ้าสมมติว่าสาย เราใช้สายเยอะเราก็ใช้หกหุ่นได้ถึงสิบเส้นได้ถึงห้าเส้นอะไรพวกนี้เราก็เลือกใช้นะครับในทำนองเดียวกันสาย สองจุดห้า ทนกระแสได้เท่าไหร่ก็เหมือนกันเราก็มีตารางนะครับสาย สองจุดห้า นะครับเราทนกระแสจริงๆได้สิบแปด สิบแปด แอมป์นะครับ สายสี่ได้ยี่สิบสี่แอมป์นะครับแต่ว่าตัวนี้เวลาเราออกแบบเขากำหนดว่า ให้ใช้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนแอมป์สมมุติว่าสิบหกแอมป์นะครับสิบหกคูณ ศูนย์จุดหก ก็ใช้ได้จริงๆก็คือ เก้าจุดหก เก้าจุดหก เราก็มาดูของเราตัวนี้นะครับ สอง หกห้า หาร สองสองศูนย์ มันแค่หนึ่ง หนึ่งกว่าแอมป์เองนะครับนั้นไอ้ที่ เก้าจุดหก เราเหลือเฟือเรามาดูตัว ใหญ่ตัวนี้ดีกว่านะครับตัวใหญ่ที่ผมทำก็คือไอ้ตัวสามสิบสองผมไปใช้สามสิบสองแอมป์ใช้สายหกเพราะอะไรนั้นเรามาดูนะครับเรามาดูของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ตอนนี้ เขาบอกว่า ของเครื่องทำน้ำอุ่นก่อนนะสามหมื่นห้า สามพันห้าหารสองสองศูนย์ ก็ตกอยู่ที่ สิบห้าจุดเก้าศูนย์ แอมป์นะครับ ถ้าเราใช้ ยี่สิบ แอมป์นะครับยี่สิบ แอมป์คูณ ศูนย์จุดหก มันได้แค่สิบสองนั่นไม่ถึงเพราะว่า เครื่องทำน้ำอุ่นมันสิบห้า สิบห้าจุดเก้าศูนย์เอาตีไปสิบหกแอมป์ซึ่งมันไม่พอเพราะนั้นผมต้องเลื่อนเป็นสามสิบสองสมมุติว่าสามสิบสอง คูณด้วย ศูนย์จุดหก ก็ได้สิบเก้าก็ได้นะครับอันนี้สิบหกอันนี้สิบเก้าก็เหลือเฟือนะครับก็ตามที่เขากำหนดว่าเราการออกแบบที่ดีควรจะเป็นอย่างนี้ผมก็เลยใช้สามสิบสองนะครับแต่จริงๆถามว่า สิบห้าเนี่ยถ้าเราไม่ไปคูณ ศูนย์จุดหก มันก็ใช้ได้เพราะว่าสาย ยี่สิบ แอมป์มันก็ใช้ได้เพราะตัวนี้มันแค่สิบหก แอมป์ สายก็ใช้แค่สายสี่ก็ใช้ได้ครับถ้าเราไม่คำนึงถึงการออกแบบนะครับถ้าคือ ตอบเหมือนชาวบ้านใช้ได้ไหมก็คือใช้ได้แต่ถ้าเราตามเขาเรียกว่าหลักการหลักการมันก็ใช้ไม่ได้นะครับแต่นี้ ก็แล้วแต่ได้ใช้ได้ทั้งสองตัวแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าผมดูทาวน์เฮาส์ส่วนใหญ่เขาก็จะ เครื่องทำน้ำอุ่นเขาก็จะใช้สามสิบสองแอมป์นะครับ แล้วก็ ใช้สายหกก็คือตามตามที่ กฎของการออกแบบนะครับเขาก็เผื่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็เลยใช้สามสิบสองนะครับ ก็ผมก็จะ อธิบายคร่าวๆ ประมาณนี้นะครับเพราะถ้าอธิบายให้ลึกมากกว่านี้มันต้องใช้เวลาเยอะนะครับแล้วกลัวเพื่อนๆจะเบื่อนะครับทีนี้ไอ้พวกตารางอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับในใน Google หรือในใน อินเทอร์เน็ตนะครับมันมีหมดนะครับว่า ท่อใช้กี่เส้น สายกี่เส้นที่อยู่ในท่อขนาดนี้ สาย สองจุดห้า ทนกระแสได้กี่แอมป์ซึ่งมันมีตารางบอกหมดนะครับแล้วก็ เครื่อง นะครับมาตรฐานการติดตั้งของการไฟฟ้านี่มีขนาด มิเตอร์วัดหน่วยไฟฟ้า ซึ่งเขาก็จะบอกหมดเลยครับว่า ขนาดเท่าไหร่ได้กี่แอมป์นะครับ แม้แต่สายขนาดเท่าไหร่ทนกระแสได้กี่แอมป์ซึ่งมันจะมีตารางหมด ซึ่งมันจะ ช่วย ให้เราทำงานได้เร็วขึ้นได้ออกแบบเร็วขึ้น ไม่ต้องมานั่งคำนวณเราใช้ตารางเทียบมันก็จะ ได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ถูกต้องด้วยนะครับ ถ้าเราเอาตามหลักการนะครับ ซึ่ง การออกแบบหรือการรวมรวมตารางโหลดพวกนี้มันก็จะมีหนังสือ ให้เราอ่าน เราสามารถซื้อมาอ่านและทำความเข้าใจเพิ่มเติมได้นะครับ มีเยอะแยะ หรือในอินเทอร์เน็ตใน Google ก็มี ถ้าเพื่อนๆสนใจตรงไหนไม่เข้าใจก็สามารถเข้าไปดูได้อีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ